ก็ปรากฏว่า ไม่ค่อยมีข้อมูลโอ้โหปลานี่ตัวใหญ่จริงๆครับเป็นเมือง นี่ครับปลาตัวใหญ่ขนาดนี้นะไม่น่าเชื่อใครจะปลาอย่างนี้มาทำปลาเค็ม โอ้ใหญ่มากตุ่มดูดิ ใหญ่มากครับคล้ายๆชิตาเวนะครับ ปลาเค็มตัวโตๆแบบนี้เลยครับ เอามาทำกันครับ แล้วนี่ปลาฉลาม อย่างนี้ออกได้ไหมออกไปกินได้ไหม น่าจะเป็นฉลามหัวค้อนครับ โอ้โหเยอะเนี่ยดูดิใหญ่มาก มีพวกหน่อไม้ขายนี่อินทผลัมครับ เยอะนะครับที่นี่ เขาเน้นอินทผลัมนะแล้วก็ มีโซนปลาอยู่ทางขวามือครับไปดูปลาก่อนไหมครับ ตลาดที่นี่คือตลาดเจ้าเพี้ยวครับ ก็ถือว่า ผมใส่รองเท้าคู่นี้มาครับกันกัน น้ำท่วมโอ้นี่ครับดูปลาเค็มครับ